สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวร้อน ชีวิตของป๋าต๊อบหวานใจปีใหม่ เรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งคู่ที่ความรักยังหวานเหมือนเดิมไม่เปลี่ยนใช้ชีวิตอยู่ด้วยกันมานาน สิบสาม ปีแล้วสำหรับคู่ของป๋าต๊อบปติญญากับปีใหม่สุมนรัตน์ก่อนหน้านี้ป๋าต๊อบก็ได้ควงคู่ปีใหม่ไปเปิดใจผ่านรายการคุยแซ่บโชว์ทางช่องวัน สามสิบเอ็ด เผยเรื่องราวที่ผ่านมาในชีวิตเคยหลงผิดใช้ชีวิตเสพติดยาโดนผลาญวันละแสนคิดบวชตลอดชีวิตป๋าต๊อบเผยบวชตลอดชีวิตต้องถามปีใหม่ก่อนปีใหม่อนุญาตหรือเปล่าปีใหม่ตอบกลับทันทีอะไรที่พี่อยากทำใหม่ก็สนับสนุนขอให้เป็นเรื่องดีก็พอป๋าต๊อบพูดต่อเคยบวชมาแล้วสองครั้งครั้งแรกคิดจะไปปฏิบัติธรรมสามวันจากนั้นแม่ชีท่านหนึ่งโทรมาบอกว่าแม่ชีสันสนีขอพบพอไปเจอปั๊บเห็นหน้ากันคุณแม่บอกว่าเหนื่อยไหมลูกพยายามเปลี่ยนเงาตัวเองในกระจกหลังจากที่ได้บวชก็เปลี่ยนจากหน้ามือเป็นหลังมือเลยดีขึ้นมากๆอารมณ์ที่เคยร้อนเวลาไม่ได้ดั่งใจก็เย็นขึ้นอารมณ์ร้อนของเมื่อก่อนคือขว้างปาของทุบโต๊ะทำเสียงดังตะโกนอยากได้อะไรต้องได้ต่อให้ระหว่างทางทำร้านใครก็ตามไม่สนจะสูญเสียอะไรจะเอาอะไรมาแลกเพื่อที่ตัวเองจะต้องได้สิ่งเหล่านั้นไม่เคยสนไม่ว่าพ่อแม่จะพูดยังไงก็ไม่ในอดีตเคยใช้ชีวิตเสเพลถ้าวันนี้ย้อนกลับไปได้เราจะไม่เลือกใช้ชีวิตนั้นเราจะเลือกใช้วิธีที่มันฉลาดกว่านั้นรักตัวเองมากกว่านั้นแต่ตอนนั้นต้องบอกว่าตัวเองก็เด็กด้วยทุ่มเทความรักแบบหัวปักหัวปั๊มทิ้งทุกอย่างในชีวิตแล้วเลือกความรักมันก็เกินไปผลาญเงินในแต่ละวันเป็นแสนไม่เคยรู้คุณค่าของเงินว่าพ่อแม่ต้องหามาเหนื่อยขนาดไหนอยากได้รถก็ต้องได้แต่ทุกวันนี้ดีขึ้นมากแล้วเพราะคิดได้ขยันทำงานตอนนี้ชีวิตป๋าต๊อบกับปีใหม่ดูจะแฮปปี้มากๆเลยทีเดียวความรักก็ยังหวานฉ่ำเหมือนเดิมไม่มีเปลี่ยนเลยแม้ว่าจะใช้ชีวิตกันมานาน สิบสาม ปีแล้วงานนี้ก็ทำเอาหลายๆคนแอบอิจฉากันหนักมากเลยล่ะครับท่านผู้ชมล่ะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับ ขอขอบคุณข้อมูลจากขอบข่าวขอบคุณครับ